ให้ความอบอุ่นด้วยนะคะมาอยู่บริเวณด้านนี้เลยนะคะ ก็คือคุณฝั่งนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่พี่โก้นี่พี่โก้ฝั่งนี้ ก็เราเป็นลูกเต้าเหล่าใครคะเราอะไรยังไงแล้วไม่ถึงมาอยู่บนตรงนี้ได้
ครับ
ค่ะ
ผมก็ นั่งช่วยคุณยายปิ้งลูกชิ้นอยู่ ก็วันนี้ก็
อืม
มาจากไหนไม่รู้ลูกค้าเต็มเลยก็ต้องขอบคุณด้วย
อืม อืม แล้วเล่าเหตุการณ์ที่อยู่ๆก็ร้านลูกชิ้นปิ้งของคุณยายเราเนี่ยปลิวไปพร้อมกับพายุเมื่อสักครู่หน่อย
เอาตรงๆเลยไหม ก็คือจริงๆกูไม่ควรจะเปียก จริงๆกูไม่ควรจะเปียกเลย
มึงสภาพที่กูเดินขึ้นมาเห็นมึงคือมึงแบบถอดเสื้อหมดเลยแล้วก็นั่งเป่าผมหัวเปียกอยู่อะเหมือนลูกไก่
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ยังไงคุณ
จริงๆอ่ะผมก็
อ่ะ อ่ะ
นั่งอยู่ในห้องตั้งนานแล้ว
อืม เออ
ชิวๆเลย
เออ
คือรอเข้าซีนอีกทีประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะ
ซีนไหนซีนไหน
ก็คือแบบซีน night เลยอะซีนกลางคืนเลยเออ
ซีนไหนเลยนั่งแล้วมีคนโทรมา
ยังไงคุณ
ปะเราลงไปกินลูกชิ้นปิ้งกัน
ไปกินลูกชิ้นกันน้ำจิ้มอร่อยมากคนคนที่โทรมาหาคุณคือ
ยอด
ตากล้องของเรานะฮะคือคุณอวบอั๋น อาหรือหันหันสายนั่นเองนะคะ
แล้วก็ โอ๊ยตอนแรกก็ขี้เกียจละ
อืม
ในใจคือแบบกินนะ 2-3 ไม้อ่ะไปกินก็ได้ลงไป
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็กินสักพักหนึ่ง
อ่ะฮะ
กำลังจะขึ้นมาก็พายุเข้า
เออ
เฮ้ย
แบบตอนแรกเราก็คิดว่า
ไปปล่อย
อืม
เปิดประทุนอะไอ้หลังคา
เออ
จริงหลังคาคือปลิวไปเลยใช่ปะเพราะงั้นเอาเป็นว่าถ้าเกิดมีแบบผู้กำกับคนไหนสนใจทำหนัง
หลังคาปลิวหมดเลยอ่ะ
thriller เรื่องตายเพราะลูกชิ้นก็สามารถทำกันได้เหมือนกัน
ไม่ต้องบอกว่า
จริง
ยังไงพี่โก้
อันนี้มันเป็นคอนเทนต์รายการเธอไม่ใช่หรอ
ใช่มันคือคอนเทนต์รายการเลเวลเออ
เมื่อกี้คือทีม
อุ้ย
prop ทำทีม art เขาทำให้
ใช่เขาแกล้งเขาแกล้ง
มันไม่ใช่เรื่องจริง
มันคือจะแบบเข้าที่ว่าทาแล้วมันจะชุ่มชื้นขนาดไหน
ใช
ใช
ที่สุด
่
งั้นเท่ากับว่าถ้าดูเต็มๆต้องไปดูที่
่
วอลครับ
เลเวล4
อุ้ย
พี่อ่านเขาจะบอกอย่างนี้เลยว่าจริงๆแล้วว่าสปอนเซอร์จะเข้าเรื่องของความชุ่มชื้นผิวใช่ไหมเขาพยายามจะเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าแค่คุณ
อืม
เล็กอะไรเป็นไร
พี่เล็กฟัง
เล็กเป็นไร
กำลังขายของ อันว่าเขาต้องการจะเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าแค่คุณใช้ครีมตัวนี้
เออ
อืม
คุณรู้สึกชุ่มฉ่ำเหมือนกับมีพายุเข้าที่หน้าเลยอะ
เฮ้ย
มันเป็นเบอร์นั้นเมื่อกี้ปาเห็นนะ พี่นิ่มอะ เอาสายยางอะยืนฉีดอยู่ข้างๆเต็นท์นะ
ใช่ไหมล่ะมันเป็นทีม art เขาทำหมดเลยแต่ว่าพอใช้เสร็จปุ๊บรู้สึกว่า
ใช่อันนี้
หรือไม่ใช้
เออ
มันเปียกไปถึงตัวเลย
เออ
มันเปียกไปถึงตัวเลย
เออ
มีกางเกงในตัวเดียว
ถูกต้อง
ก็คือตอนนี้เดี๋ยวทาง
อันนี้คือจะบอกเลยเหรอว่าเลเวล4คือ tie-in
อยู่แล้ว
Laneige
เดี๋ยวมันมาแน่นอน
อยู่
เฮ้ย
เพราะว่า
แล้วบอกเลย
ซึ่งพูดตรงๆนะตอนที่หนูเปียกอ่ะมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เปียกเลยพูดเลย
เออ คือ
คือ
นี่จ้ะ
ไม่มีเปียกเลยจ้ะ
เออ
เออไม่เปียกเลยจ้า
จริง
เพราะว่ามันอยู่
พูดไป
เพราะว่ามันอยู่นี้ไงมันไม่ได้ดูชีพเราด้วย
ตรงนี้ตั้งนานแล้วไม่ได้เอาลงไป
ไม่ใช่มันถือลงไปข้างล่างอีเล็กอะเขาดูแลสุดชีวิตนะ
ถือด้วยเหรอ เรื่องของเรื่องคือเดี๋ยวลาเนี่ยเขาจะทำแคมเปญเพราะว่าด้วยความที่ทาครีมปุ๊บมันจะดูชุ่มฉ่ำมากๆใช่ไหมเขาก็เลยจะแถมผ้าเช็ดตัวไปในเซ็ตด้วยเนี่ยทุกคนก็คือเลยต้องมาแบบว่าซ้อม
อ่า อืม ไม่ให้เปียกเหรอ
ไม่เปียกเพราะว่าทาปุ๊บเหมือนเปียก เบอร์นั้นเลย
ใช่ไหมล่ะ
เบอร์นั้นเลย
ถูกไหมล่ะไม่ละกูในกล้องปากซีดเปล่า
มันอาจจะเป็นไปได้
ไหนลองดูซิดูก่อนว่าปากซีดไหม
ไม่แต่ว่าเขาใส่ฟิลเตอร์มาก็คือตอนนี้เหมือนแต่งหญิงเลย
ไหนลองดูดิ ยังไม่มา
สวยอยู่นะ
แล้วกูจะรู้ไหมกูจะเห็นไหมอะ
สวยเลยฟางสวยเลย
อุ้ยสวยมาก
สวย
สวย
สวยมาก
มาก
มึง
สวยแล้วสวยแล้ว
สวยมาก
เหมือนหน้าจริงเลยอ่ะ
พี่แล้วพี่
อ่ะพี่วอฝากหน่อย
วอลฝากซิวอลครับ
ว่าอะไรครับ ก็บอกครับนะครับ จริง ๆ ก็ จริงๆ
รอไปดูรอไปดู
เราไปดู
เอาตรงๆเราไปดูดีกว่า
อ่ะพี่ฟ้า
เออ
ภาพสัมภาษณ์ใครอีก
อยากให้ไปดูอีกหนึ่งคน คือบอกเลยว่าหลักคนเหล่านี้ลงไปเพื่อจะกินลูกชิ้นเลยเจอฝนใช่ไหมแต่น้องคนนี้ลงไปเจอฝนแล้วกลายเป็นลูกชิ้นฮะ
อืม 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 เฮ้ย
เดินขึ้นมา
น้องคนนี้ค่ะ
เดินขึ้นมา
ไม่เดี๋ยวมันจะมาอะไรกู
ไม่ใช่ไม่อ๋อไม่ใช่น้องคนนี้
รู้เลย
แลมานี่มานี่